นั่นหมายความว่า เป็น เส้นทางเดินธรรมชาตินะคะ ที่ เริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ ไปถึงสนามกอล์ฟที่มีชื่อว่า Yyteri Golf นะคะ นิวและสามีนะคะ เราก็จะเริ่มเดินจากตรงนี้นะคะ ไปจนถึงสุด สนามกอล์ฟนะคะ แล้วก็เดินจากสุดขอบ ทะเลนะคะ ไปทางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็คือความสวยงามนะคะ ป่าต้นสน นี่นะคะที่เรียกว่า เนินทราย ดื้อนี่ ซึ่งแปลว่าเนินทรายนะคะ นี่คือเสน่ห์ของที่นี่นะคะ สวย ที่มีทางเดินอย่างนี้นะ เราสามารถเดิน ออกกำลังกายได้ ในป่า ป่าสน
ขณะนี้นะคะเราก็ได้เดินอยู่ในบริเวณของป่าสนนะคะที่ติดกับทะเล ป่าสนเหล่านี้นะคะที่เติบโตบนหาดทรายนะคะติดกับทะเลก็จะมีลักษณะรูปร่างที่เล็กเรียวนะคะและก็ไม่สูงมากนะคะ เป็นเนื่องจากเนื่องจากเพราะว่าความชื้นนะคะแล้วก็ ความหนาวเย็นนะคะซึ่งทำให้การเจริญเติบโตของต้นสนเนี่ยมันเล็กกว่า โดยปกตินะคะ โดยปกติแล้วนะคะต้นสนเนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ เมตรนะคะแล้วก็จะมีอายุอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ปีนะคะแต่ถ้าหากว่าต้นสนที่อยู่ทางแถบตอนเหนือของประเทศฟินแลนด์นะคะในเขตลับแลนด์นะคะก็จะมีอายุประมาณ อาจจะถึงแปดร้อยปีได้นะคะซึ่งจะมีความสูงแล้วก็ลักษณะของเนื้อไม้ที่แตกต่างกันไปนะคะ ส่วนต้นสนที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศฟินแลนด์นะคะหรือในแถบลับแลนด์นะคะก็จะเรียกว่าเกลอนะคะเป็นเป็นต้นสนที่นำมาสร้างบ้านนะคะหรือเรียกว่า กระท่อมไม้สูงนะคะ
ขณะนี้นะคะเราก็ได้เดินออกมายังฝั่งของชายหาดทะเลนะคะ ชายหาดทะเลที่ Yyteri นะคะ คือความยาวของรอบนะคะ รอบชายหาดนะคะ จากจุดโค้งนู้นนะคะ จากจุดโค้งนะคะ ยาวไปถึงโค้งสุดนู่นนะคะ คือระยะทางรวมทั้งหมด หก กิโลเมตรนะคะ ระยะทางรวมทั้งหมดเลยนะคะ หก กิโลเมตรนะคะ แข็งอยู่นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเดินกันทั้ง หก กิโลเมตรนะคะ จากจุดตรงนี้นะคะ ยาวไปถึงสุดขอบนู่น ขอบปลายนู่นเลยนะคะ ขอบปลายนู่นเลยนะคะ หก กิโลเมตรนะคะ เราก็จะค่อยๆเดินกันไปนะคะ อากาศดีนะคะ ท้องฟ้าสดใสนะคะ ก็จะมี ล้วนโต ปูโลกุเล่งกินล่ะ ก็จะเป็นทางเดินป่าธรรมชาตินะคะ แล้วก็รวมทั้งหมดเลยค่ะ เนื้อที่ป่านะคะ ที่สามารถเดินได้นะคะ จะมีเนื้อที่ทั้งหมดมากกว่า สามสิบ กิโลเมตรนะคะ พื้นที่เดินป่านะคะ มากกว่า สามสิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วก็รวมพื้นที่ชายหาดนะคะ ทั้งหมดนะคะ หก กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมให้เล่นอย่างหลากหลายนะคะ เดี๋ยวนิวก็จะเดินต่อ ทรายนะคะ สะอาดมากแล้วก็นิ่มมากนะ รู้สึกว่ามันจะเดินยากนิดนึงนะ แต่ก็ดีนะคะ จะได้เบิร์นแคลอรี่เราก็ได้เดินมาถึงสุดขอบทะเลแล้วนะคะ เราก็จะกลับเข้าไปยังในป่า เดินไปคุยไปกับสามีเพลินนะคะ ไม่รู้ว่าถึงสุดขอบเมื่อไหร่นะคะ นี่เราก็จะเดินกลับเข้ามาในป่านะคะ เพื่อที่จะเดินกลับไปยังแคมปิ้งนะคะ
ป่าในประเทศฟินแลนด์นะคะ อ่า ก็จะมีเนื้อที่มากพอสมควรนะคะ แล้วก็เนื้อที่รวมเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะเป็นป่าไม้สนจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
นี่เราก็ได้เข้ามาอยู่ใน ในเขตป่าสงวนนะคะ ทางเดินป่านะคะ
ต้นสนนะคะ หรือไม้สนที่มีผิวสีอ่อนนะคะ ก็จะเป็นไม้ที่เหมาะแก่การทำงานก่อสร้างนะคะ อย่างเช่นทำบานประตูนะคะ ขอบหน้าต่างนะคะ แล้วก็งานไม้เฟอร์นิเจอร์นะคะ รวมถึงงานอุตสาหกรรมการกระดาษนะคะ ก็คือต้นสนเนี่ย มันจะมีความยืดหยุ่นนะคะ เนื้อไม้เนี่ยก็จะไม่แข็งมากนะคะ
นี่ที่ Yyteri ที่นี่นะคะจะมีที่ขึ้นชื่อนะคะ ก็คือ ดื้อนี่ ดื้อนี่นี่หมายความว่า เนินทรายนะคะ คือที่ทะเลแห่งนี้นะคะ จะมีเนินเนินทรายที่สวยงามนะคะ หรือที่เรียกกันว่าจะมีเนินทรายแล้วก็จะมีต้นหญ้านะคะ ขึ้น เดี๋ยวนี้จะให้ดูนะคะ คือดื้อนี่นะคะ ที่เรามองเห็นก็จะเป็นเนินทรายนะคะเพื่อนๆ เป็นเนินทรายตลอดเป็นคลื่นเป็นเนินทรายนะคะ มันก็จะสวยงามนะคะไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่คือเสน่ห์ของที่นี่นะคะ ดื้อนี่คือเนินทรายนะคะ แต่ว่าช่วงนี้หญ้ายังไม่ขึ้นเยอะนะคะ เพราะว่ามันยังไม่เข้าหน้าร้อนเต็มที่นะคะ เนินทรายที่ถูกการพัด ของคลื่นทะเลแล้วก็ลมทะเลนะคะ เสน่ห์ของที่นี่ค่ะดีนี่ อย่างที่ดิวบอกนะคะว่าโดยรวมแล้วเนี่ย เส้นทางการเดินป่าของที่ที่นี่นะคะ มีมากกว่า สามสิบ กิโลเมตรค่ะ ก็คือว่า สามารถเดินป่าได้ สามารถขี่แฟตไบค์ได้นะคะ ในบริเวณเขตนี้นะคะ มีกิจกรรมเยอะแยะนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนที่ติดตามรับชมนะคะ ก็ช่วยฝากนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับนิวนะคะ เพื่อที่จะ สร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะคะ ส่วนนิวนะก็จะชอบทานนะคะ มะเขือเทศสุกกับแตงกวาสุกนะคะ เป็นสลัดเป็นผักเคียงของนิวนะคะ
Anna se suola tänne.
แล้วก็จะหุงข้าวนะคะ ส่วนคุณพ่อบ้านเขาก็จะปิ้งย่างนะคะมิสเตอร์ปิ้งย่าง
เพื่อนๆค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ